สวัสดีเพื่อนๆที่ ติดตามช่องอิทธิพัทธ์ฟาร์มด้วงสาคูอยู่ทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ 5 ตุลาคมนะครับ ฝนยังคงตกอยู่ ที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับ ที่ผมอยู่ตอนนี้ ฝนยังคงตกอยู่นะครับ ตอนนี้ ซึ่งฝนตกเนี่ยถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับคนเลี้ยงด้วงนะครับ เพราะว่าด้วงชอบอากาศชื้น นะครับ ชอบอากาศชื้นไม่ชอบอากาศเย็นๆ ชื้นๆ ฝนตกๆ อย่างเงี้ยด้วงไข่ดีนะครับ แล้วก็อาหารก็ ดูแลง่ายไม่แห้งไม่ร้อนนะครับ ถือว่าเป็นช่วงที่ดีสำหรับการ เลี้ยงด้วง คนอื่นอาชีพอื่นอาจจะประสบปัญหาเมื่อฝนตกนะครับ แต่คนเลี้ยงด้วงเนี่ยถือว่าชอบเลย ถ้าฝนตกๆอย่างนี้ชอบเลยนะครับ ยิ่งได้ลงกำลังฟักช่วงเนี้ยดีเลยนะครับ เดี๋ยวยกกำลังด้วงครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ ผมก็เติมอาหาร แต่ว่า วันนี้จะ ขออนุญาตมาตอบคำถาม เพื่อนท่านหนึ่งนะครับ ที่ถามมาในช่องเรานี่แหละ ในคอมเมนต์นะครับว่า ช่วย ให้คำแนะนำหน่อยนะครับ ว่าทำยังไงถึงจะมีพ่อแม่พันธุ์ใช้ ไม่ขาด นะครับ มีพ่อแม่พันธุ์ใช้ตลอด เพราะว่า เลี้ยงด้วงมาอาจจะ ถึงเวลาต้องทำกำลังฟักไม่มีพ่อแม่พันธุ์ใช้นะครับสำหรับบางท่าน ตรงนี้ผมขอ เท้าความไปนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ผมจะทำงานไปด้วยแล้วก็ เล่า ไปด้วยนะครับ ปกติแล้วถ้าเราเลี้ยงด้วงเยอะๆนะครับ ปกติแล้วถ้าเราเลี้ยงด้วงเยอะๆหลักหลายร้อย กำมังหลักพันกำมังนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วจะไม่ทำพ่อแม่พันธุ์ใช้เองนะครับ จะไม่ทำพ่อแม่พันธุ์ใช้เอง เพราะว่า ทำไม่ทัน นะครับทำไม่ทันแล้วก็ ส่วนใหญ่จะไม่มีด้วงให้ทำพ่อแม่พันธุ์ด้วย บางทีเราเลี้ยงด้วงเนี่ยเรา มีออเดอร์นะครับลูกค้าสั่งมาด้วงส่วนที่เราตั้งใจว่าชุดนี้เราเก็บไว้ทำพ่อแม่พันธุ์นะ พอถึงเวลาจริงๆอาจจะต้องรื้อมาขาย ถ้าไม่มีด้วงไอ้ด้วงที่เราคิดว่าเนี่ยสวย คัดไว้แจ่มๆเลยไว้ทำพ่อแม่พันธุ์ถึงเวลาจริงๆก็ต้องเอามาขายนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเลี้ยงด้วงเยอะๆผมจะแนะนำเสมอนะครับ คนที่ ปรึกษาเข้ามาเนี่ยถ้าเลี้ยงด้วงเยอะๆ ตัดใจไปเลยนะครับ ไม่ต้องทำพ่อแม่พันธุ์หรอก ซื้อพ่อแม่พันธุ์เอานะครับ มันจะคล่องตัวกว่า แล้วเราก็จะ บริหาร เรื่อง ปริมาณด้วงของเราได้นะครับ แต่ถ้ามาพะวงกับการทำพ่อแม่พันธุ์เนี่ย มันจะลำบาก จะยากกว่านะครับ แล้วเรื่องการทำพ่อแม่พันธุ์ก็ค่อนข้างใช้เวลา แล้วก็ใช้แรงงาน ใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถ้าเราทำไม่เยอะ อย่าง ครอบครัวหนึ่งนะครับ อาจจะตัวคนเดียวทำสัก 200 กะมัง 300 กะมังอย่างเงี้ย ถ้าอย่างนั้น สามารถทำพ่อแม่พันธุ์ใช้เองได้นะครับ เพราะว่างานมันทำทัน แต่ถ้าคนเดียวทำ800 กะมัง 600 คือเกิน 400-500 ขึ้นไปต่อทำคนเดียวแล้วจะทำพ่อแม่พันธุ์ด้วยเนี่ยยากนะครับ ยาก เพราะว่าจะไม่มีเวลา ทำงานไม่ทันนะครับ แต่ถ้าเลี้ยงน้อยๆ จะทำพ่อแม่พันธุ์ด้วย ก็ให้ใช้วิธีที่ ผมคิดว่าทุกคนก็ใช้วิธีนี้นะครับ ก็คือ สมมุติว่า วันนี้เราจะเก็บด้วงนะครับ ลูกค้าสั่งด้วงมา 10 โล วันนี้เราจะเก็บด้วง 10 โล เราจะเก็บด้วง 10 โล เราก็เก็บด้วงสัก 11 โลนะครับ เพื่อ จะคัดด้วง เอาไปทำพ่อแม่พันธุ์ เอาไปเข้าฝักสัก100 ตัวนะครับ ด้วง 10 โลเนี่ยเราตีเอาคร่าวๆว่า เกิดจาก กะละมังฟัก 10 กะละมัง กะละมังฟัก 1 กะละมังเนี่ย โดยเฉลี่ยจะได้ด้วง 1 โล เราไม่ต้องตีเยอะนะครับ ของผมเนี่ยจะได้กว่า เพราะว่า เราจะแยกขนได้ประมาณโลครึ่งน่าจะได้นะครับ แต่เราตีซะง่ายๆว่า กะละมังฟักหนึ่งเนี่ยเราจะได้ด้วง 10 โล เราจะได้ด้วง 1 โล โทษทีนะครับ กะละมังฟักหนึ่งเนี่ยเราจะได้ด้วง 1 โล วันนี้เราขายด้วงไป 10 โล แสดงว่าเราจะต้องลงด้วง ชดเข้าไป 10 กะมังเพื่อให้ได้ด้วง 10 โลนั้น กลับคืนมาในรอบ การทำด้วงนะครับ แสดงว่าเราต้องใช้พ่อแม่พันธุ์ 30 ถึง 40 คู่ แล้วแต่จะลงผมเนี่ยลงช่วงนี้ผมลง 3 คู่ ผมก็จะใช้พ่อแม่พันธุ์ 30 คู่ แสดงว่าเราต้องใช้พ่อแม่พันธุ์ 30 คู่ เราก็คัดด้วงไว้ 100 ตัวเข้าฝักเพื่อให้ได้พ่อแม่พันธุ์ประมาณ 30 คู่นะครับ 100 ตัวจะไม่ได้ 100 ตัวนะ จะไม่ได้ออกมาเป็นแมงหวัง 100 ตัว อาจจะได้ออกมาแค่ 60 ตัวนะครับ 60 ตัวอาจจะเป็นตัวผู้สัก 30 ตัวเมีย 30 ซึ่งเป็นไปได้ยาก แต่อาจจะได้ตัวผู้สัก 20 ตัวเมีย 40 เราก็ลงตัวเมีย 4 ตัวผู้ 2 ก็จะได้ 10 กระมังนะครับ พยายามคัดด้วงอ้วนๆ มันจะได้ตัวเมียเยอะนะครับ ทุกครั้งที่เราเก็บด้วงขาย ถ้าเราทำแบบนี้ทุกครั้งนะครับ มีวินัยหน่อยนะครับ มีวินัยหน่อย เราก็จะได้ด้วง ไว้ขายตลอดโดยที่พ่อแม่พันธุ์นั้นไม่ขาดตอนนะครับ แต่ผมเองเนี่ย ผมทำพ่อแม่พันธุ์ขายอยู่แล้วนะครับ ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้ แต่บางช่วง ลูกค้าสั่งพ่อแม่พันธุ์มา ขายพ่อแม่พันธุ์หมดไม่มีพ่อแม่พันธุ์ลงเอง เราก็ ขอซื้อนะครับ จากพันธมิตรของเรา เราทำด้วงเราก็ย่อมมี คนสนิทคนรู้จักนะครับ อาจจะรู้จักกับฟาร์มโน้นสนิทกับฟาร์มนี้ เราก็ ซื้อขายกันนะครับ อุดหนุนกัน ส่วนใหญ่เราก็ เป็นราคา คนเลี้ยงต่อคนเลี้ยงด้วยกันนะครับ ราคาคนรู้จักมันก็จะไม่ใช่คู่ละ8 บาทนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้อง มีวินัยหน่อยในการทำพ่อแม่พันธุ์ และเราก็ต้อง ยังไงก็คือต้องทำให้ได้ครับ เราลองคำนวณดูว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราขายด้วง ไปกี่โลนะครับ ถ้าอาทิตย์หนึ่งเราขายด้วง สมมติว่าอาทิตย์เนี่ย โดยเฉลี่ย1อาทิตย์เราขายด้วง20โล แสดงว่า1อาทิตย์เราต้องทำกำลังฟัก20กำลัง เป็นอย่างน้อยนะครับ20กำลังก็อาจจะใช้พ่อแม่พันธุ์สัก60คู่ สมมุติเป็นผมแล้วกันนะ ผมใช้60คู่ ผมก็จะต้องทำแมง200ตัวนะครับ เพื่อให้ได้พ่อแม่พันธุ์อย่างน้อย60คู่ ถ้าทำได้อย่างนี้ตลอดนะครับ ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ได้ทำอย่างนี้ตลอด เราก็จะไม่มีปัญหาเรื่องขาดพ่อแม่พันธุ์นะครับ แต่ถ้ามันขาดจริงๆก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ คนขายพ่อแม่พันธุ์มีเยอะ เราก็อุดหนุนกัน เป็นการอุดหนุนกันด้วยนะครับ ในกลุ่มของพวกเราคนทำด้วงด้วยกัน มาถึงงานที่ทำอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นการ เติมอาหารรอบแรกนะครับ ด้วงตอนนี้จริงๆแล้วมันเกิน18 วันแล้วนะครับ เป็นกำลังฟักที่เกิน18วันแล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่งได้เติมอาหาร สาเหตุเพราะว่าสาคูหมดนะครับ เพิ่งไปเอาสาคูมาเมื่อวาน ก็เลยเพิ่งได้เติมวันนี้18วัน19วันแล้วแหละ ลงกำลังฟักด้วยพ่อแม่พันธุ์3คู่นะครับ นี่เราก็เตรียมอาหารไว้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เติมครั้งแรกก็ จะเติมบนนะครับ ผมจะเติมบน ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับเวลาเติมอาหารครั้งแรก เพราะว่า ไม่อยากให้ด้วงตัวเล็กๆที่มันอยู่ผิวหน้าอาหารเนี่ยมัน ช้ำนะครับ กระทบกระเทือน ถ้าเราไป แบ่งขนเลยตั้งแต่รอบแรกเนี่ย เราใช้มือควักลงไปเนี่ย บางทีมันทำให้ด้วงตัวเล็กๆที่อยู่ หน้าอาหาร มันกระทบกระเทือน มันตาย มันช้ำตายไปเยอะนะครับ รอบแรกก็เลยเติมแบบถมไปก่อน เติมแบบถมไปก่อนนะครับ เติมแบบถมก็เติมครั้งหนึ่ง เติมครั้งแรกเนี่ยผมจะเอาพ่อแม่พันธุ์ออกด้วยนะครับ กำลังนี้ไม่ค่อยดก จะเอาพ่อแม่พันธุ์ออกด้วย พ่อแม่พันธุ์ก็ เอาออกไปพักสัก 2-3 คืนนะครับ เอากล้วยให้กิน แล้วก็เอาไปลงรอบ2ได้ กำลังนี้ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ไม่ถึงกับว่า ไม่ดกนะ ใช้ได้อยู่ ลง3คู่นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้แหละ ก็ยังต้องแบ่งขุนนะครับ รอบหน้ายังต้องแบ่งขุนอยู่ ยังหนาแน่นเกินไปสำหรับ1กำมัง แต่อาจจะแบ่งออกไปแค่1ใน3ผสมอาหารมา ก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ความหนาของอาหารใหม่ประมาณ1ข้อนิ้วนะครับ อาหารใหม่นะ สูงจากอาหารเก่าหนากว่าจากอาหารเก่าประมาณ1ข้อนิ้วนะครับ หรือว่าเราใช้มือเดียวตักอย่างเงี้ยก็ประมาณ4ตักใหญ่ๆนะครับ4ตักล้นๆอย่างนี้นะครับ เติมรอบแรกเติมอย่างเงี้ย สัก5วันนะครับ ไม่ต้องไว้นานนะครับ สัก5วัน เราไว้นานไม่ได้เพราะว่าด้วงปริมาณมันเยอะนะครับ ถึงตัวมันจะยังเล็กอยู่แต่ปริมาณมันเยอะ มันก็กินกันไว กินอาหารหมดไวนะครับ อีกสัก5วันเราก็มาเปิดแล้วก็แบ่งขุนนะครับ อย่างคลิปที่แล้วที่ได้ทำไว้นะครับ นี่ก็ เก็บพ่อแม่พันธุ์ขึ้นนะครับ ใช้ได้อยู่นะครับ ดกพอสมควร ก็ในระดับ พ่อแม่พันธุ์3คู่แล้วได้ด้วงระดับนี้ก็ถือว่า ดีมากแล้วนะ ดีมากแล้วนะครับ ถ้าเราจะขุนไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่แบ่งด้วงออกไป ไม่แยกด้วงไปเป็น2กำมังนะครับ เราก็ จะได้ด้วง น้อยลง เพราะว่า ด้วยพื้นที่แค่นี้นะครับ มันไม่สามารถอยู่กันได้หมดทุกตัว ไอตัวที่แข็งแรงกว่า ตัวที่โตกว่า ก็จะแย่งที่ตัวเล็กนะครับ ตัวที่อ่อนแอ ตรงไหนอาหารดีๆนะครับ ตัวใหญ่ๆที่แข็งแรงมันก็อยู่ มันก็กิน ตรงไหนอาหารเสียๆเน่าๆ มันก็ไล่ตัวเล็กให้ไปอยู่นะครับ ตัวเล็กไปอยู่กับอาหารเสียๆเน่าๆ ไม่กี่วันมันก็ตาย เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือด้วงน้อยลงเรื่อยๆ น้อยลงเรื่อยๆ ในที่สุดมันก็จะเหลือไม่ถึง1โลต่อกระมังครับ แต่ถ้าเราแบ่งขุนปุ๊บเนี่ย กระมังหนึ่งจะได้ประมาณ 7-8 ขีด 2 กระมังก็จะได้โลกว่า นั่นคือ หลักวิธีการที่ผม ทำอยู่ใช้อยู่ตลอดนะครับ ที่ฟาร์มของเรา จริงๆแล้วเราควรเติมอาหารตั้งแต่ ก่อนหน้านี้นะครับ ควรเติมอาหารก่อน 18 วันนะครับ เนี่ย 18 วันมันจะมีบางกระมังที่ มันดกนะครับ แล้วมันก็ไข่ไว อย่างกระมังนี้นะครับ มันดกมันไข่ไว มันก็จะกินอาหารหมดไปแล้ว แทนที่เราจะได้ด้วงเยอะกว่านี้นะครับ กินอาหารหมดแล้ว อาหารข้างบนก็แห้งแล้ว ด้วงตัวเล็กๆก็ตายแล้วนะครับ ถ้าเราเติมอาหารเร็วกว่านี้ เราก็จะได้ด้วงเยอะกว่านี้ จริงๆแล้วก็ไม่ควรเกิน 16 วันนะครับ แต่เนี้ยมา 18 วันแล้ว 18 19 แล้วนี่แหละ ทำให้เราสูญเสียด้วงไปจำนวนหนึ่งนะครับ แต่สาเหตุที่ เติมช้าเพราะว่าผม ไม่มีสาคูนะครับ สาคูหมดเพิ่งไปเอาสาคูมาเมื่อวาน เรื่อง วัตถุดิบเนี่ยก็สำคัญนะครับ เตรียมไว้ ให้พร้อมอย่าให้ขาดนะครับ ไม่งั้นแล้วเราจะ แทนที่เราทำไว้เหนื่อยๆนะครับ ลงทุนไป แทนที่ว่าเราจะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่พออาหารมันขาดช่วงไปเนี่ย เราก็มีความเสียหายเกิดขึ้นนะครับ ด้วงตายไปจำนวนหนึ่ง แทนที่เราจะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วก็ได้น้อยลง อันนี้ก็ถือว่ายังโชคดีอยู่ที่ส่วนใหญ่ยังไม่ได้ เสียหายอะไรนะครับ เนี่ย อย่างนี้ก็ยังไม่เสียหายอะไร ยังอยู่ในระยะ เติมอาหารอยู่นะครับ ยังไม่ค่อยมีด้วง ที่ ตายนะครับ ยังไม่ค่อยมีอาหารที่หมด ส่วนใหญ่ก็อยู่ในระยะที่ดีอยู่ แต่ถ้าเป็น4คู่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใส่4คู่เนี่ย ยาวมา 18-19 วันเนี่ย เรียบร้อยแล้ว มีด้วงตายแล้วนะครับ อาหารแห้งและอาหารหมดแล้ว แต่นี้3คู่มันก็ ปริมาณด้วงมันน้อยกว่า มันก็เลยยังอยู่กันได้ นี่ กระมังนี้ก็ไปไกลแล้ว เนี่ย ถ้าดกมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อาหารเนี่ยแทบจะหมดเลยเห็นไหม มันจะดก นี่3คู่เหมือนกันนะครับ เป็นก้อนๆ เป็นกองๆเลย พอมันดกแล้วมันก็ กินอาหารหมดไว เนี่ย อย่างนู้นไม่ค่อยดก อาหารก็ยังสวยอยู่ แต่เนี้ยดก อาหารก็หมดแล้วนะครับ ดำแล้ว เป็นขี้ด้วงหมดแล้ว ซึ่งถ้าเราเติมก่อนหน้านี้สัก 3 วันจะพอดี ก็ระยะ 15-16 วันนั่นแหละครับ พอดี โอเคนะครับ วันนี้มาทำคลิปตอบคำถามเพื่อนสั้นๆ ที่ถามว่า ทำยังไงถึงจะมีพ่อแม่พันธุ์ใช้ไม่ขาดนะครับ ก็ คำตอบง่ายๆที่ทำยากนะครับ ดูเหมือนง่ายแต่ทำยากนะ ทำพ่อแม่พันธุ์ เอาด้วงเข้าฝักทุกอาทิตย์นะครับ ผมเองยังทำไม่ได้เลย อาทิตย์หนึ่งก็ ให้เท่ากับที่เราขายด้วงไปนะครับ ถ้าเราขายด้วงไป อาทิตย์ละ100 โลนะครับ เราก็ต้องทำ กำมังฟักใหม่100กำมัง ใช้พ่อแม่พันธุ์300คู่นะครับ ก็เอาด้วงเข้าฝักไว้300คู่ก็600ตัวแล้วก็เอาด้วงเข้าฝักไว้สัก800ตัว900ตัวนะครับ ต้องทำอย่างนี้ให้ได้ เป็นประจำนะครับเราถึงจะ บริหาร เรื่องพ่อแม่พันธุ์ ของเราได้นะครับวันนี้ก็ อาจจะเป็นเรื่องเดิมๆนะครับเติมอาหารซึ่งเป็นงานที่เราทำบ่อยที่สุด จำนวนครั้งเยอะที่สุดความถี่มากที่สุดในการเลี้ยงด้วงการเลี้ยงด้วงเราก็จะวนเวียนอยู่กับการเติมอาหารอย่างนี้นะครับตลอดไปนะครับตราบใดที่เรายังเลี้ยงด้วงอยู่นะครับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ผมกำลัง หามันสำปะหลังสดอยู่นะครับมีเพื่อนๆ ที่อยู่ ต่างประเทศนะครับน่าจะเป็นชาวแอฟริกานะครับ ซึ่งบ้านเขาไม่มีสาคูเราบอกว่าเป็นต้นสาคูสาคูปาล์มนะครับเขาก็ไม่รู้จัก ก็อยากให้ทำคลิปเป็นมันสำปะหลังสับ มันสำปะหลังสดอะไรอย่างเงี้ยให้ซึ่งก็เดี๋ยวจะรีบทำให้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ติดตามรับชมอยู่ที่ประเทศไทยด้วยบางคนอาจจะมีหัวมันนะครับ แต่ไม่มีสาคู อยากจะลองทำดูเดี๋ยวผมจะพยายามรีบทำคลิปที่ใช้มันสำปะหลังให้ดูนะครับเคยทำไปรอบหนึ่งแล้วแต่ว่าคลิปมันก็ไม่ได้ละเอียดมากนะครับตั้งแต่ ทำช่องใหม่ๆเลยนะครับปีกว่า2ปีแล้วมั้งที่ทำไว้แต่คลิปมันไม่ได้ละเอียดอาจจะดูแล้วไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะทำใหม่ให้เร็วๆนี้นะครับฝากติดตามกันด้วยขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมแล้ว นะครับมีความรู้สึกว่าอยากทดลองเลี้ยงดูนะครับเห็นผมเลี้ยงแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันน่าสนใจมันน่าสนุกนะครับที่สำคัญคือด้วงเนี่ย เป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงนะครับมีไขมันดีเยอะนะครับมีโอเมก้าหลายตัว คุณค่าทางอาหารสูงนะครับเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยไม่ได้ น่ากลัวอย่างที่เรามองเห็นนะครับเนี่ยได้น่ากลัวอะไรนะครับสามารถใช้เป็นอาหารสัตว์ก็ได้นะครับแล้วก็ มันเลี้ยงง่ายนะครับมันเลี้ยงง่ายมันใช้พื้นที่ไม่เยอะและมันก็ เหมือนกับมันไม่เหมือนเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรนะครับที่มันจะแบบ ก่อความรำคาญให้เราได้ด้วงมันจะไม่เป็นอย่างนั้นครับเราเลี้ยงใส่กระมัง ก็จบนะครับดูแลเขาตามระยะอย่างที่ผมทำให้ดูอยู่ประจำนะครับถ้าใครเข้ามารับชมแล้วมีความรู้สึกว่า อยากทดลองเลี้ยงดูนะครับ ทางอิทธิพัทธ์ฟาร์มนะครับมีชุดทดลองเลี้ยงไว้คอยบริการให้กับเพื่อนๆที่สนใจนะครับชุดทดลองเลี้ยงของเราเนี่ยมีทั้งหมด เป็นอาหารนะครับ อาหารเนี่ยเป็นสาคูนะครับมีสาคู4ถุงนะครับมีหัวอาหาร4ถุงนะครับมีเปลือกมะพร้าวสับ1ถุงแล้วก็มีพ่อแม่พันธุ์4คู่นะครับสำหรับเลี้ยงได้จนจบรุ่นประมาณ40กว่าวันนะครับเลี้ยงจนจบรุ่นเลย เป็น น่าจะเป็นเจ้าเดียวนะครับที่ให้อาหารถึง4ถุงนะครับไว้เติม3ครั้งเนาะ ฟัก1ครั้งนะครับเติม3หน4ถุง ในราคาชุดละ300บาทนะครับถ้าเพื่อนๆสะดวกให้เราเก็บเงินปลายทางก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ1ชุด300บาทเก็บเงินปลายทาง330นะครับ4ชุด พิเศษนะครับ4ชุดจากราคา 1,200 บาทคิดแค่ 1,000 นะครับเก็บเงินปลายทาง 1,100 สำหรับ4ชุดนะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับจากอิทธิพัทธ์ฟาร์มด้วงสาคูขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ ไม่เป็นไรไม่กดไลค์ไม่กดแชร์ก็ได้ไม่เป็นไรใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ขอกำลังใจให้กับ ผมนิดนึงนะครับกดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ